ก็จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าโรคประจำตัวที่เป็นอยู่นะ โรคประจำตัวที่เป็นอยู่ตลอดมามีอยู่2โรค โรคหนึ่งก็คือโรคปวดหัวไมเกรนนะครับอีกโรคหนึ่งก็คือทอนซิลอักเสบมีอยู่2โรคนี้ที่ ทนทุกข์ทรมานกับมันเหลือเกินจริงๆนะเอาโรค ทอนซิลอักเสบก่อนเพราะว่ามันเป็นโรคที่ เกิดมาตั้งแต่สมัยเรียนราม นะตั้งแต่สมัยเรียนรามสมัยโน้น ย้อนไปสักประมาณ20กว่าปีมาแล้วนะครับ ผมก็กินเหล้าตามภาษาวัยรุ่นกินเหล้าสูบบุหรี่นะ เรียกว่ากินเหล้า เคล้าบุหรี่อย่างนี้ดีกว่านะไม่ใช่กินเหล้าเคล้านารีนะ <laughs> ไม่มีกินเหล้าเคล้าบุหรี่นะครับบางวันก็กินกันยันสว่างเพื่อนเยอะมีเพื่อนไม่ใช่เพื่อนเยอะหรอกมีเพื่อน เพื่อนพากินก็กิน นะ เรียกว่า เงินที่มาเป็นค่าเรียนค่าอะไรเนี่ยนะครับหมดไปกับเหล้าเนี่ยพอสมควร อันนี้วันนี้เราจ่ายพรุ่งนี้มันจ่ายก็วนกันไปวนมาก็กินได้ตลอดทั้งเดือนอันนั้นกินเหล้า นะหามรุ่งหามค่ำแล้วก็สูบบุหรี่นะครับคือคนกินเหล้าเนี่ยจะต้องสูบบุหรี่ด้วยอันนี้ไอ้ที่ย้ำไปย้ำมาไม่ใช่อะไรนะ ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนก็ไม่ต้องเอาไปเป็นตัวอย่างเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เหล้ากับบุหรี่เนี่ย ทีนี้ นะครับมันก็มาเกิด เรื่องขึ้นมา ตอนที่ หลังจากกินเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่วันหนึ่งเรามาป่วย เรามาป่วยรอบนี้ไม่เหมือนกับทุกๆรอบที่ผ่านมาเพราะว่า มันกินยาแล้ว มันดีขึ้นแต่มันไม่หายเป็นการป่วยไข้หวัดธรรมดาเนี่ยแหละ นะครับเป็นการป่วยไข้หวัดโดยปกติแล้วป่วยไข้หวัดมันก็ไม่ต้องกินยามันก็จะหายเองโดยปกตินะ แต่ทีนี้ป่วยครั้งมันไม่หายเองนะ พอกินยา อะไรก็อยากจะบอกว่าไอ้ยาเจ้าเก่ายี่ห้อเดิมที่เรากินกันประจำเนี่ย นะ มีตอนนั้นก็กินยาชื่อว่าพานาดอนตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็กินเนี่ยทิฟฟี่เนี่ยเขาเรียกดีคอนเจนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทิฟฟี่ กินก็ มันดีขึ้นพักหนึ่งนะหลับไป เหมือนจะหายกลับขึ้นมา อาการที่มันแปลกๆก็คือมันเกิดที่เจ็บคอแต่เราไม่รู้ว่ามันเจ็บคอเพราะอะไร มันมีลักษณะว่ากลืนแล้วมันลำบากมันระคายเคืองมันหงุดหงิด มันเหมือนมีก้อนมาจุกอยู่ที่คอแล้วมันมีความระคายเคืองนะครับกลืนน้ำลายมันรู้สึกเจ็บๆก็ โอ้โหบอกตรงนะซื้อยา แก้ปวด นะพาราเซตามอล ทิฟฟี่พานาดอนกินสลับกันไปสลับกันมาสลับกันมา กินจนเบลอ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรไง ตอนนั้นนะเมื่อ20ปีนะกินจนเบลอ กินจนเบลอครับคือกินจนเพ้อ เอา กินจนเพ้อเพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วเราก็ไม่มีตังค์ไปหาหมอไง <laughs> ทำไม ก็เงินไปกินเหล้าหมดไง เงินได้มาก็ไปกินเหล้าหมดไงไม่มีตังค์ไปหาหมอ ทีนี้ในที่สุดนะ ก็ปรึกษากับใคร ก็เลยตัดสินใจปรึกษาใครปรึกษาหมอตีที่ไปซื้อยาพานาดอนซื้อยาทิฟฟี่จากมันมากินเนี่ยนะก็คุยกันก็ถาม บอกเฮ้ยพี่อย่างนี้แสดงว่าพี่เป็นทอนซิลว่ะผมว่าพี่เป็นทอนซิลอักเสบมันพูดเป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าทอนซิลอักเสบ ครั้งแรกเลย นะครับเป็นครั้งแรกเลย งงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยจะใช่ก็คือสงสัยจะใช่แหละเพราะว่าปกติเป็นหวัดเนี่ยไม่ต้องกินยาก็หายนะไม่จำเป็นต้องกินยาเลยสมัยก่อน นะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเป็นทอนซิลเนี่ย มันไม่หาย พอ เหมือนทำท่าว่าจะหายอาการปวดจะลดลงพอมีอาการพอเราตื่นขึ้นมาจากฤทธิ์ยาเนี่ยพอเรา กลับมาเหมือนทำท่าจะแข็งแรงอาการเจ็บมันจะเริ่มกลับมา มันจะเริ่มมา คุกคามที่คอเราและอาการไข้ก็จะตามมาด้วย แล้วเมื่อมันมีเจ็บอยู่ไข้มันจะไม่หายกินยายังไงก็กินไม่หายกินจนเบลอ ไข้ไม่หายอาการเจ็บคอก็เป็น เขาก็เลยจ่าย เอายานี้ไปกินแคปซูลแดงดำนะผมไม่จำชื่อไม่ได้นะแคปซูลแดงดำใครที่เคยเป็น ใครที่เคยเป็นไอ้โรคทอนซิลอักเสบเมื่อสมัย20กว่าปีมาแล้วคุณต้องรู้จักแคปซูลชนิดนี้เนี่ยหมอตีมันขายได้ นะมันให้มา5เม็ด ให้มา5เม็ด ก็ตกประมาณ 50-60 บาท ซื้อก็มากิน กินทีละเม็ดหายเว้ยหายเว้ยหายโอ้ดีใจมากเลยแต่ไม่เลิกบุหรี่นะครับ นะไม่เลิกบุหรี่ เป็นสักพักหนึ่งเราไม่เลิกบุหรี่ตอนนั้นก็ทั้งอะไรบ้าง กินเหล้าสูบบุหรี่แล้วยังเล่นไพ่อีกนะ คือตอนนั้นนะครับมันก็นานมาแล้วนะมันก็เป็นชีวิตของคนหนุ่มที่ไร้สาระมากๆตอนนั้นนะ ก็ วนเวียนซ้ำซากก็กลับมาเป็น ก็เลยเป็นบ่อยๆเข้า ก็เหมือนกับว่าอาการเจ็บคอเนี่ยมันจะนำมาก่อนบางครั้งเป็นหวัดก่อนเป็นหวัดเสร็จปุ๊บเจ็บคอบางครั้งเจ็บคอมาก่อนเจ็บคอเสร็จปุ๊บไข้หวัดตาม เป็นอยู่อย่างนี้วนเวียนวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ยาก็มีทั้งแคปซูลแดงดำแคปซูล ฟ้าขาวแคปซูล เหลืองขาวแคปซูล แล้วก็เป็นแบบแท็บเล็ตเป็นเม็ดเม็ดขาวพวกน่าจะเป็นยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อ นะครับ ล่าสุดมาล่าสุดเลย นะ มาเป็นหนักมากๆหลังจากที่มันเรื้อรังมาหลายปีนะครับ ประมาณผ่านไปประมาณสัก5 ปีมันเรื้อรังมาก มันก็เลย รอบนี้เนี่ยมันไม่หาย ซื้อยาอะไรอะไรมากินก็ไม่หายไม่ว่าจะย้อนกลับคือมันดื้อยาไงมันจะเริ่มดื้อยาไปเรื่อย จากแคปซูลแดงดำเคยหายแล้วกินต่อมาหนึ่งมันก็จะไม่หายแล้วมากินเขียวขาวกินฟ้าขาวฟ้าขาวแรกๆก็หายต่อมามันก็จะไม่หายแล้วมากินขาวเหลือง ยาแก้อักเสบมันอยู่ในชุดยาแก้อักเสบฟ้าขาวเหลืองเสร็จมากินแท็บเล็ตกินแท็บเล็ตจนกินจนปวดหัวนะแล้วมันก็ไม่หายมันคือมันหายแล้วมันก็ดื้อยา แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นน่าจะเป็นยาปฏิชีวนะจำชื่อมันไม่ได้นะไอตัวเนี้ย เม็ดกลมๆขาวๆ กินแล้วหายแต่ปวดหัวแล้วก็โอ้โหมันคลื่นไส้ มันคลื่นไส้รุนแรงมันจะอาเจียนนะยาตัวเนี้ยนะมันเหมือนกับโอ้โหมันแรงมากแต่มันหายนะแต่กินแล้วพอทอนซิลหายปุ๊บมีอาการปวดหัวตามมานี่อาการปวดหัวตามมานะ รู้ว่าโอ้โหถ้าเป็นอาการอย่างนี้เราสงสัยจะแย่นะครับ ก็ไปหาหมอ เป็นครั้งแรกที่ไปหาหมอเพราะมันมีความผิดปกติอะไรอย่างก็ไปหาหมอพอไปหาหมอ ก็ปรากฏว่า หมอเขาเอายาเม็ด ใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆกลมๆยาวๆ เม็ดหนึ่ง30 บาท30 บาทเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ มันก็หนักสำหรับเรานะเพราะเราก็ ยังไม่มีรายได้ไง ยังไม่มีรายได้นะ ในที่สุดได้ยามากินก็หายทีนี้หยุดบุหรี่เลยเด็ดขาดเลยเลิกสูบบุหรี่ แล้วก็ดูแลสุขภาพแต่อาการทอนซิลก็ยังเป็นก็ยังไม่หายนะ คือมันก็ยังเป็นมาอยู่อ่ะ ถึงเราจะเลิกบุหรี่ได้แต่เราก็ยังเป็นทอนซิลอยู่ดีนะครับ เอาแล้วมันเป็นโรคประจำตัวแล้วล่ะไหนก็ไหนก็อยู่ด้วยกันไปผมก็พยายามที่จะหาวิธีการ รักษาด้วยตัวเอง เพราะว่าไปหาหมอ กินยาที่คุณหมอให้มา มันก็หาย หายไป สักพักหนึ่งมันก็กลับมาใหม่ก็ไปหาหมอใหม่ครั้งละพันครั้งละพันเนี่ยไปหาหมอทีท่านคิดค่าตรวจค่ายาเนี่ยก็ตกประมาณพันนึงอ่ะ มันก็ไม่ต่ำกว่านี้อยู่แล้วแล้วเงินเมื่อก่อนนี้นะครับ มันก็เยอะนะเงินพันเนี่ยเยอะนะเมื่อก่อน เรื่อยมานะก็ได้มา รู้จักกับอาหารเสริมหลายตัวกินมาหลายตัวเลยไม่ว่าของบริษัท ต่างประเทศของบริษัทคนไทยยาไอ สมุนไพรไทยสมุนไพรต่างประเทศนะกินทั้งหมด กินทั้งหมดเราก็อยากหายนี่แหละแต่มันก็ดีขึ้นอยู่นะ มันดีขึ้นคล้ายๆกับว่ามันนานๆเป็นนะมันนานๆเป็นแต่ไม่ใช่มันไม่เป็นมันก็ยังเป็นอยู่ มันนานๆเป็นแต่มันก็ยังเป็นมันนานๆเป็นไม่มันไม่หายไปเลย ก็สมุนไพรก็กินหลายตัวอาหารเสริมก็กินหลายยี่ห้อหลายชนิด นะครับมันก็ดีขึ้น แต่มันก็ยังเป็นอยู่พอถึงเวลาเช่นเราพักผ่อนน้อยเราทำงานหนักเรานอนดึก มันก็กลับมาอยู่ดีนะครับ ก็ปรงเหมือนกันว่าโอ้สงสัยโรคนี้จะไม่หายเพราะเราเวลากินยาหนึ่งมากๆเข้านะโอ้โหมัน เนี่ยด้านหลังตรงไตสองข้างโอ้โหมันเหนื่อยมากเลย ตรงบริเวณไตเนี่ยมันว่าอาการทุกวันนี้มันก็ส่งคิดว่ามันส่งผลมาถึงอาการทุกวันนี้ด้วยนะมันจะไม่เคยไปตรวจนะ